พลังงานนี้ตรงกับคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดเดือน7วันละ12ราศีค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ ประเทศไทยทวีปเอเชียยุโรปทุกท่าน ที่รักการดูดวงดูแรนดอมดู Pick a Card นะคะ วันนี้ นะคะ ใครที่เข้ามาเห็น ไลฟ์นี้คลิปนี้พลังงานนี้ตรงกับคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันเน้นย้ำนะคะ และรับพลังงานดีๆกลับไป เชื่อว่าหลายๆคนอะอยากรู้ว่า มีใครบางคนอยากบอกรักคุณตอนนี้ คนคนนั้นคือใคร เขาอยู่ที่ไหนมาชมกันค่ะ หัวข้อเป็นหัวข้อสั้นๆนะคะ ที่ทำให้กับทุกคนฟังแล้วก็อย่าเครียดนะคะ เพราะเราอะเจอเรื่องเครียดมาเยอะ พอเรามาเจอแรนดอมเราก็หยุดฟัง แล้วก็รับพลังงานดีๆกลับไป ต้องคิดบวกก่อน คิดบวกแล้วก็รับพลังงานดีกลับไป นี่คือทริคที่บอกไว้ มาชมกันได้เลยค่ะว่า มีใครอยากบอกรักคุณตอนนี้ เขาคนนั้นเป็นใครเขาอยู่ที่ไหนเนาะมาเช็คสิใบนี้ลงแล้ว เอาใบหนึ่งแล้วกัน นะคะ เดี๋ยวสับก่อน ไหนๆก็อยากลงแล้ว เขาคนนั้นอยู่แดนไกลค่ะนะคะ เขาคนนั้นอยู่แดนไกลนะ ใครที่กำลังรอชมรอฟัง คอมเมนต์ได้นะ แสดงตัวตนได้นะคะ ว่ามาแล้วนะอะไรเงี้ยอะค่ะอนุญาตนะ เขาคนนี้อยู่แดนไกลนะคะ ไกลจากคุณมากๆนะคะ อยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างแดน เป็นคนคนละภาษากับคุณก็ได้ ไม่ได้พูดภาษาเดียวกัน หรือเป็นคนที่ คือเป็นคนต่างชาติก็ได้ค่ะ หรือต่างจังหวัดอย่างเงี้ยทำงานประชุมสัมมนาทำแรงงานธาตุไฟค่ะ ชาวราศีเมษสิงห์ธนูค่ะ เป็นคนใจร้อนนะ อยู่แดนไกลค่ะ คนที่อยากบอกรักคุณนะ ใจร้อนนะคะ ใจร้อน แล้วก็เป็นคนค่อนข้างที่จะมีความเป็นฮิลอีโก้แต่ฮิลใจให้กับคุณ นะคะ คนคนนี้นะ บอกได้เลยว่าตัวเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร เหมือนเป็นคนที่โลกส่วนตัวเยอะ Knight of Swords Knight นี่ก็เหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็น มีเสน่ห์ไหมอะมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ไหมมือหนึ่งก็ถือไม้เห็นปะ มุ่งมั่นทำแต่งาน ทำงานเป็นหลักเลยอะเหมือนแบบเขาพยายามที่จะ ทำเพื่อให้มีผลงานให้เจ้านายเห็นเอ็นดูเมตตาเขา เขาคนนี้นะโฟกัสที่งาน มีใครบางคนอยากบอกรักคุณตอนนี้ คนคนนี้นะคะ คือคนที่อยู่สวัสดีค่ะ คือคนที่อยู่ในใจคุณมาเนิ่นนานแสนนาน คนที่คุณคุยหรือดิวกันตลอดเวลา คนที่ยังไม่ได้เปิดใจให้แต่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน หรืออาจจะคุณอาจจะได้เดินทางไปหาเขาในเร็วๆนี้ก็ได้ หรือเขาเดินทางมาหาคุณในเร็วๆนี้นะ คนคนนี้นะกับคุณน่ะ คือเขาอะจะไม่ค่อยแสดงออกอะไรมากมาย เอาง่ายๆความชัดเจนคุณกับเขาอะยังไม่ได้ ยังไม่ได้มีเรื่องที่มันเป็นเหมือนแบบอันนี้ ยังไม่ได้มีเรื่องที่มันเป็นเหมือนแบบที่จะ control หรือพูดกัน มันมีเรื่อง มันมีใจความ มันมีความสำคัญในความรู้สึก หรืออะไรก็ตามนะ อยู่บริบทตรงนี้ ทุกความสำคัญหรือทุกความรู้สึกเนี่ย มันเหมือนมีความรู้สึกที่อยู่ในใจของทั้งคุณและเขาอะมันมาเติมเต็มกันอะมันเป็นอะไรที่มุ้งมิ้งมากเลยนะกับคนคนนี้ค่อนข้างที่จะโรแมนติกไหมโรแมนติกค่ะ ค่อนข้างที่จะโรแมนติก แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนกับตัวเองนะคะไลฟ์สไตล์เขาเนี่ยจะเป็นไลฟ์สไตล์ที่เป็นเหมือนแบบคนเคร่งขรึมหน่อยๆแต่เป็นคนใจร้อนนะบอกได้เลยว่าความใจร้อนของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเกี่ยวกับเรื่องงานซะมากกว่าเขาเป๊ะอะ เขาเป๊ะมากเขาเหมือนแบบตัวเขาเองอะโรแมนติกไหมโรแมนติกนะคนที่อยากบอกรักคุณเนี่ยโรแมนติก หน้านิ่งๆขรึมๆนิดนึงมาดนะชอบมาดชอบฟอร์มเยอะมากๆคนคนนี้ ชอบมีฟอร์มในตัวเองบางครั้งก็เป็นฟอร์มที่มันเหมือนแบบตัวคุณเองก็เหมือนเป็นสิ่งที่น่ารำคาญหัวใจเพราะว่าบางครั้งคุณก็ไม่ได้อยากที่จะเจอคนฟอร์มเยอะหรือว่าอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะคนคนนี้นะ มีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจเขามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อยู่ในใจเขาเหมือนเขามีอะไรพรั่งพรูอะเหมือนเก็บทำความรู้สึกไว้อะ ถ้าวันไหนอะบอกได้เลยนะว่าคนคนนี้ถ้าไม่ได้เจอคุณหรือคุณอะเขาจะรู้สึกแบบ กระวนกระวายใจ คนคนนี้อาจจะเป็นคนรักเก่าคุณก็ได้หรือเป็นเพื่อนเก่าที่คุณอยู่ในใจคุณเนี่ยที่เขาคิดถึงคุณที่อยากจะบอกรักคุณเนี่ย เป็นคนแดนไกลแน่ๆเลยคนคนนี้นะทำงานเก่งบอกได้เลย Knight of Swords ก็คือทำงานเก่งสัญลักษณ์ก็คือธาตุไฟนะคะชาวราศีเมษสิงห์ธนูค่ะใจร้อนนะคะใจร้อนแต่มีโมเมนต์ที่มันเป็นเหมือนความโรแมนติกค่อนข้างเยอะ ถึงแม้เขาจะเป็นคนใจร้อนนะแต่เขาก็เป็นคนใจร้อนที่มีเหตุผลและมีความโรแมนติกค่ะนะคะอ่ะเรามาดูไพ่ใบต่อไปนะคะยิ้มรับพลังงานดีๆนะทุกคนถือว่าทุกคนโชคดีนะที่เข้ามาหยุดฟังกันสักนิดแล้วค่อยไปนะคะเอาใบต่อไปอ่ะไพ่อันนี้เป็นอะไร คือ เหมือนกันเลยคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบอายุน้อยกว่าคุณก็ได้หรืออายุมากกว่าคุณก็ได้นะแต่เขามีความสุขุมนุ่มลึกมีความที่จิตวิทยาค่อนข้างสูงมีเซนส์อะ มีจิตวิญญาณความรักหรือมีจิตวิญญาณความเป็นผู้นำค่อนข้างเยอะคนคนนี้นะถามว่าอยู่แดนไกลไหมใช่ค่ะอยู่แถวแถวภูเขา แถวแถวที่มันสถานที่โล่งๆกว้างๆเขาชอบธรรมชาติค่ะเขาชอบธรรมชาติเขาชอบสิ่งที่ไม่ต้องปรุงแต่งมากทำไมเขาชอบคุยกับคุณหรือดีลกับคุณหรือเขาจะเข้าหาคุณเนี่ย เพราะว่าคุณเป็นคนที่เป็นธรรมชาติไม่ต้องปรุงแต่งไม่ต้องมีอะไรเยอะ คุณเป็นคนง่ายๆเรียบๆสบายๆในสายตาเขา คุณ คุณเป็นคนที่มันเหมือนมีการ create อะมีไอเดีย create หรือความคิดค่อนข้างเยอะในสายตาเขาในมุมมองของเขา ฉะนั้นคนคนนี้เขามองคุณมา นานแล้ว หรือกำลังที่จะเปิดใจหรือตรงเนี้ยแล้วเขาก็เป็นคนที่ฟอร์มนะเอาง่ายๆเป็นคนฟอร์มจังเลยอะอาจจะ คนคนนี้นะที่มองกันมันเหมือนแบบเป็นปากัดกันอยู่เนี่ยแต่ว่ายังไม่ได้มีความกล้าค่ะยังไม่ได้มีความกล้าที่จะเปิดใจให้กันและกัน ระหว่างตัวคุณและตัวเขามีสิ่งที่มันสัมผัสได้ถึงความรัก ระหว่างความรักระหว่างความรู้สึกระหว่างความสำคัญของจิตใจระหว่างตัวคุณและกับตัวเขามันเปิดมันโอเพนมันมีอะไรที่มันแบบความใจดีแล้วก็ความใจดีของเขาอะมันบวกผสมผสานกันทุกๆอย่างมันลงตัวค่ะนะคะทุกๆอย่างมันลงตัวมันกลมกล่อมมันเหมือนแบบ มันมีอะไรที่มันเยอะๆมากๆอะค่ะระหว่างตัวคุณกับตัวเขานะมันพอดี เขามองคุณมาเนิ่นนานแสนนานและคนคนนี้เป็นคนชาวต่างชาติได้นะแล้วก็เป็นคนที่ทำงานเยอะมากจริงๆบางทีนะถ้าคุณคบชาวต่างชาติแล้วเขาบินมาเมืองไทยหรือว่าอะไรเงี้ยคุณก็จะเจอแบบมา10วันเจอวันเดียวอะไรประมาณเนี้ยค่ะเพราะเขาทำงานเยอะเขาค่อนข้างรับผิดชอบเยอะนะคนคนนี้นะสิ่งที่เขาต้องการจากคุณก็คือกำลังใจหรือคำพูดดีๆหวานๆความเป็นคนไทยของเรานี่แหละนะคะ คือเขาชอบเมืองไทยเขาชอบอะไรแบบนี้ถ้าเป็นชาวต่างชาตินะหรือถ้าเป็นแบบ เพศเดียวกันก็จะชอบความอ่อนโยนประมาณนี้ค่ะนะคะคนคนนี้ทำงานเก่งมากๆแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบเป็นคนนิ่งค่ะบางครั้งเขาก็จะมีความสุขุมนุ่มลึกแล้วก็มองใจยากมากๆไม่ค่อยเปิดโอเพนหรือให้ใครเข้ามาในใจเขาเขาไม่ค่อยโอเพนหรือให้ใครเข้ามาเลย เขารู้สึกว่าเขาจะต้องเก็บความรู้สึกแบบนี้เอาไว้หรือเขาไม่ได้อยากจะให้ใครเข้ามาทดสอบหรือทำให้เขาแบบรู้สึกกังวลจิตใจ หรือแม้มีอะไรก็ตามที่เข้ามาตอนเนี้ยเขาก็จะรู้สึกปฏิเสธออกไปโดยที่เขาไม่ ดิ้นรนไม่เดือดร้อนไม่อะไรก็ตาม มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นระหว่างจิตใจเขามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้เขาแบบ คิดท้อใจเหมือนกันเขาอยากจะเจอคุณเขาอยากให้คุณ support ในใจเขาเขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากๆนะเขาอยากบอกรักคุณคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเหมือนเคยเจอกันแล้วเคยแบบแต่ว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ได้เปิดมากขนาดนั้น มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นเหมือนค่อยๆพัฒนาไปด้วยกันค่ะคนที่อยากบอกรักคุณนะคะเขาอยู่แดนไกลนะคะแล้วก็คนที่คุณคลิกหรือคุยกันตลอดเวลานี่แหละค่ะเป็นคนที่เก็บเงียบหรือเก็บงำความรู้สึกไว้บางครั้งเนี่ยความรู้สึกของเขาอะเขาก็จะไม่ค่อยพูดหรืออธิบายให้ใครได้ฟังรับรู้ถึงปัญหาอะไรบางอย่างนั้น นะคะ เขาเนี่ยเป็นคนโรแมนติกเป็นคนชัดเจนเป็นคน The Hermit ก็คือเป็นคนนิ่งๆค่ะเป็นคนที่อยู่แบบ คือเป็นโลกส่วนตัวค่อนข้างเยอะเอาง่ายๆคนคนนี้จะเหมือนแบบมีความในใจ ที่อยู่ในใจเยอะ เจอปัญหามาเยอะ หรือตอนนี้เขากำลังจะบอกทั้งความรักบอกทั้งปัญหาที่เขาเจอ หรือมรสุมที่เขาเจอมา เขาอยากจะพูดให้กับคุณได้ support หรือให้คุณได้เข้าใจอะไรบางอย่างสักเรื่องหนึ่ง ทุกความเข้าใจ ทุกความเห็นใจ ทุกสิ่ง ทุกการกระทำ หรือแม้กระทั่งใจความสำคัญหรือปัจจุบันเนี้ยมันจะมี moment นะคะ moment นั้นเขาอยากเปิดใจอะกับคุณ เขาคัดกรองละ เขาโอเคอะ เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะ เขาทนไม่ไหวอะ คำว่ารัก ถ้าจะบอกคุณอะ สำหรับเขามันยังน้อยไป เหมือนตัวเขาก็เฝ้ารอคอยมานานแสนนานที่จะเจอคุณหรืออยากจะบอกรักคุณ คนคนนี้นะ แล้วก็เนี่ยอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณก็ได้ Judgment ก็คือคนเก่าคนเดิม คนดีของคุณหรือคนไม่ดีของคุณอะไรก็ตาม เหมือนแบบตัวเขากับคุณอะ ถ้าคนที่ตัดจบความสัมพันธ์ไปหรือไม่ได้คุยกันน่ะ คนคนนี้จะกลับเข้ามาหาคุณและคิดถึงคุณอยากบอกรักคุณให้แบบเป็น10เท่าเป็น100เท่าพันเท่าเลย คนคนนี้นะ เขาค่อนข้างที่จะเหมือน Judgment เนาะ คุณกับเขาเหมือนต้องกลับมาเจอกันอีกรอบไหม ต้องมาอยู่ด้วยกันหรือดีลกัน สามีภรรยาที่มีลูกกันเนี่ยที่ทะเลาะกันไปหรือตัดจบความสัมพันธ์ไปเนี่ยเขาจะกลับเข้ามาค่ะ คนคนนี้นะ Judgment ก็คือเป็นไพ่ที่มันแบบเทวดาสื่อสารบีบแตร กรรมดีกรรมไม่ดีอะไรแบบเนี้ย มันก็จะอยู่ณบริบทตรงนี้นะคะ ใจความความรู้สึกหรือใจความความสำคัญที่มันเกิดขึ้น หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น เขาเรียกว่ากระบวนการทางความรู้สึกหรือกระบวนการทางความรักค่ะ เขาอยู่แดนไกลค่ะ เขาเฝ้ารอเนิ่นนานแสนนาน เขาเหมือนแบบนะ เหมือนแบบมันเหมือนแบบทำยังไงก็ได้ที่ให้เขารู้สึกว่าตัวคุณและตัวเขาอ่ะจะต้องมีใจความความสัมพันธ์ถือที่มันชัดเจนชัดเจนกันมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ ตัวเขากำลังพยายามค่ะที่จะเดินหน้าเข้าหาคุณพยายามที่จะเตรียมพร้อมหรือฝักใฝ่เข้าหาคุณ เนี่ยคนคนนี้นะ เอาง่ายๆนะ คุณฟังดีๆนะ เขาโรแมนติกนะ คนคนนี้โรแมนติก Judgment ก็หมายความว่าเป็นคนเก่านะคะ Knight of Swords Page of Swords ก็คือคนที่ทำงานเก่ง อารมณ์มีความนิ่ง แล้วมีความในใจค่อนข้างเยอะ ถ้าเขาเจอคุณนะเขาอยากบอกรักคุณตัวเป็นๆ เขาอยากเจอหน้าคุณ เขาไม่อยากที่จะส่งข้อความหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้น เขาเหมือนที่จะเหมือนแบบพยายามค่ะ ที่จะโฟกัสไปด้านหน้า หรือมีอะไรที่มันแบบทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกมีความสุข หรือเขาให้รู้สึกมีความท้าทายของบางเรื่องที่อยู่ในใจ หรือสิ่งต่างๆที่มันเป็นโมเมนต์พัฒนาความในใจที่มันมากขึ้น อันนี้คือเขานะคะ แล้วก็สองไม้เท้าก็คือการเร่งรีบ การเดินหน้า เขารีบอะ เขาอยากที่จะมีความรีบและที่จะบอกรักคุณ เพราะเขากลัววันเวลามันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เขากลัวใจของคุณที่จะเปลี่ยนแปลงไป เขาอยากศึกษาคุณให้มากขึ้น ลูกแก้วที่อยู่ในมือคือเขาจ้องมองคุณนะ ตอนนี้เรื่องงานเขาอะถ้ามีปัญหาเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เป็นไรนะ แต่ว่าเขาอยากจะเกลี่ยใจของเขาให้มันมาแบบโฟกัสที่คุณหรือทำไงก็ได้ให้มันอยู่กับคุณตามบริบทของเรื่องความรัก ไม่อยากที่จะมันเปลี่ยนแปลงแก้ไข ไม่อยากที่จะทำอะไรให้มันแบบ เหนื่อยๆเลยอะเป็นในรูปแบบแบบนี้ หรือ passion เป้าหมาย การทำงานหรือกระบวนการอะไรก็แล้วแต่สำคัญที่สุด เหมือนมีสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนแบบบวกพลังงานทางด้านบวกของคุณที่เขาสัมผัสได้ด้วย เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาสัมผัสถึงความรักอะที่มันดีๆของคุณอะการเติมเต็ม การก่อเกิดกำเนิดของความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณเหมือนแบบให้กับเขาอะคุณเป็นคนใจดีในสายตาเขา เขาเลือกคุณเลยนะ เขาปักธงปักหลักเลือกคุณเลย เขารู้สึกว่าตัว เขาอะ มันพร้อมมากๆแล้วอะคนคนนี้นะ คนขี้เก๊กขี้ฟอยล์หน้านิ่ง เอาแต่ใจขี้วีนขี้เหวี่ยงคนนี้แหละ แล้วก็เก๊กๆอีโก้เยอะเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาพร้อมแหละ เขาพร้อมที่จะบอกรักคุณ เขาพร้อมที่จะสื่อสารทางในใจเนี่ยให้กับคุณได้รับรู้กระบวนการตรงนี้เขารู้สึกว่าตัวเขาพร้อมจริงๆนะ เขาไม่อยากที่จะ ทำอะไรที่มันไม่ค่อยน่ารักอะไรอย่างเงี้ย หรือ เขารู้ว่าเวลามันเป็นคือสิ่งสำคัญมากสำหรับเขา เขาอยากจะใช้เวลาตรงนี้ให้มันคุ้มค่าที่สุด เมื่อเขาเจอใครสักคนหนึ่งเขาต้องบอกรักอย่างแน่ๆเลย เวลามันคือสิ่งสำคัญ เขาเชื่อเวลาเนี่ยคำเนี้ยมันมีความหมายกับเขามาก เขาได้รับความรักจากคุณ หรือเขาได้ความแบบคุณชัดเจนกับ คุณให้ความสำคัญกับเขาค่อนข้างมากกับคนเนี้ย นะคะ ดอกไม้คือดอกไม้ที่ขาวสะอาด ถ้วยก็คือแสดงสัญลักษณ์ของความรัก คุณเหมือนคนธาตุน้ำอะ ชาวราศีมีนกรกฎพิจิกเนี่ย คุณจะเหมือนใจเย็นมากๆ ใจคุณฟูอะ เวลาเขาคุยกับคุณหรือเขาสัมผัสถึงตรงเนี้ย เขาจะรู้สึกว่าอุ๊ย ทำไมคุณรู้สึกมีออร่าหรือมีพลังงานที่ดีมากๆเลย ทำไมคุณเป็นคนที่ใจดีขนาดนี้ เขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้พบหรือสัมผัสหรือเจอใครอะไรแบบนี้เลย ทำไมเขารู้สึกดีจังอะ ทุกครั้งที่เขาเจออะไรแบบนี้เขาจะรู้สึกอิ่มใจ รู้สึกดีใจ รู้สึกประทับใจในสิ่งที่คุณมอบให้ หรือสิ่งที่คุณให้กับเขาน่ะ เขารู้สึกดีมากๆ แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นเรื่องก่อเกิดกำเนิดอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาพร้อมแล้วนะ เขาชัดเจนได้แล้วนะ เขาโอเคแล้วนะที่เขามีคุณอยู่ตรงนี้ บทบาททาง ความเป็นผู้นำหรือความเป็นผู้นำครอบครัวอย่างเงี้ย คุณจะอยู่กับเขาได้ไหม คุณจะให้ความสำคัญเขาได้ไหม อันเนี้ยคือใจความความรู้สึกสำคัญ ที่ผ่านมาเขาอาจจะเหมือนไม่ได้มีความชัดเจนให้กับคุณ ยังไม่ได้บอกรักคุณ ยังไม่ได้เลือกคุณ แต่เนี้ยวินาทีเนี้ยณเวลาเนี้ยตอนเนี้ยเขารู้หัวใจตัวเองแล้วว่ามันอยู่ที่คุณนะ คำว่ารักสำหรับเขาอะจริงๆอะมันพูดยากมากๆเลย เขาไม่พูดคำว่ารักกับใครบ่อย หรือเขาจะไม่แสดงความรักกับใครบ่อย ถ้าเขารู้สึกว่าตัวเขาไม่ได้ชัดเจน หรือ ไม่ได้อยากจะพูดหรือแสดงออก แต่วันเนี้ยตอนเนี้ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันพร้อมแล้วจริงๆนะ มันพร้อมที่จะชัดเจนแล้วนะ มันพร้อม คือมันโอเคมากๆแล้วอะมันต้องพูดออกไปละ มันต้องพรั่งพรูออกไป หรือมันต้องแสดงออกออกไป คือ มันต้องแสดงความรักออกไป มันถึงจะมีอะไรที่พัฒนามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ มันจะอยู่เฉยไม่ได้แล้ว ถ้าอยู่เฉยเนี่ยคุณต้องไปเป็นของคนอื่นแน่เลย หรือคุณจะต้องแบบรู้สึกว่าเขาอะ ตัวเขาเองอะไม่รักคุณ อันเนี้ยแล้วคุณก็เป็นคนขี้น้อยใจด้วย เขารู้ว่าคุณเป็นคนขี้น้อยใจ คุณเป็นคนขี้น้อยใจ แต่คุณไม่พูดไม่แสดงออกให้เขาเห็นหรือรับรู้ คุณก็ตามน้ำเขาไปเรื่อยๆ ข้อดีของคุณที่เขามองก็คือคุณน่ะเป็นแบบนี้เลย ลักษณะที่เขามอง ลักษณะที่เขามองคุณเป็นคนใจดีอะและเป็นคนที่มีเมตตา มากๆ แล้ว energy ของคุณอะมันไม่ drop ไปไหน แล้วมันพลังงานด้านบวกอะมันเยอะอะ มันเยอะมากกว่าที่เขาจะต้องเดินออกจากคุณหรือไม่เลือกคุณ มันไม่มีข้อไหนที่เขาไม่เลือกคุณ มันอาจจะมีบ้างที่คุณเป็นคนที่แบบขี้วีนขี้เหวี่ยงคล้ายๆเขา แต่คุณก็วีนเหวี่ยงเฉพาะเขาแล้วก็ค่อนข้างจะมีเหตุผลกับเขามากๆ ค่ะ ข้อนี้อะค่ะเป็นข้อดีของคุณที่เขามองและเขาสัมผัส เขาสัมผัสความรักจากใจจริงของคุณ เขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะตกหลุมรักคนอย่างคุณ เพราะว่าคุณก็ไม่ได้แบบพิเศษอะไรมาก แต่สิ่งที่พิเศษที่เขามองก็คือคุณอะ เป็นคนที่เหมือนแบบไม่ค่อยจะพูดเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆหรือเป็นคนที่ซ้ำซาก เรื่องเก่าเรื่องเดิมเขาไม่ชอบคนซ้ำแสะซ้ำซากหรือพูดจาไม่รู้เรื่องหรือต้องการอะไรกับเขามาก ถึงแม้คุณจะเป็นคนเอาแต่ใจคล้ายๆเขาแต่คุณก็จะมีบทบาท รู้ว่าคุณน่ะ จะเข้าหาเขายังไงเขารู้นะว่าคุณน่ะเป็นคนที่เหมือนแบบรู้ว่าจะต้องเข้าหาเขายังไงหรือจะต้องทำยังไงให้เขารู้สึกใจฟูหรือใจดีมากขึ้น นี่แหละค่ะเป็นข้อดีของคุณที่เขาอยากจะบอกรักคุณหรือเขาเลือกคุณ คนคนนี้นะเป็นคนปากแข็งนะ เขาจะไม่ค่อยพูดถึงความรักนี่ไงเพราะเขาเจอความรักที่มันแย่ๆมาเห็นเปล่าเขาเจอการหักหลังเขาเจอความรักที่มันแย่ๆมาเขาเจอเหมือนแบบสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบ ไม่ค่อยโอเคสำหรับเขา เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากจะใช้ช่วงเวลาชีวิตหรือ กับใครสักคนหรือใครบางคนน่ะที่มันดีดีกว่าหรือที่มันโอเคดีกว่า ไม่ต้องที่จะเหนื่อยมากเพราะการเหนื่อยมากมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ทำให้ความรักของเขามันดีขึ้น ที่ผ่านมามันเพื่ออะไรอะที่เขาจะต้องดิ้นรนหรือเสาะหาหรือต้องการใครเข้ามาเขาเจอดีสิ่งดีๆอยู่แล้วอะ เออ King of Cup ไม่ต้องเหนื่อยกับความรักอะ ทำไมต้องไปดิ้นรนทำไมต้องไปเสาะหาอะไรขนาดนั้นที่ผ่านมาเนาะ ตอนนี้เขาเจอแล้วเขารู้สึกว่าเขารักคุณมากตกหลุมรักคุณ ตกหลุมความดีของคุณ เหมือนคุณเสน่ห์ของคุณก็อยู่ตรงนี้แหละ คำพูดแววตา น้ำเสียง ความอ่อนโยน จิตใจของคุณที่มีความเมตตาที่ให้กับเขา หรือให้ความหวังดีกับเขา เขารู้สึกสัมผัสถึงความอบอุ่นทางด้านจิตใจนี้ได้มากๆ เขารู้สึกว่าเขาไม่ไปไหนแล้ว เขาจะต้องอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็แบบทำแทสคือหัวใจเขามันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เขาไม่ได้เป็นคนแย่หรือเป็นคนตายด้านถึงความรู้สึกหรือยังไม่อยากอยู่ในหลุมที่มันเป็นเหมือนแบบอยากตื่นทางด้านเรื่องความรักบ้าง อยากมีความรักดีๆกับเขาบ้าง แล้วก็ไม่อยากเลือกเยอะ แล้วก็ไม่อยากขึ้นคานแล้วตอนนี้ <laughs> ตัวเขาเองนะ มุมมองเขาเป็นแบบเนี้ย มันก็ไม่แปลกค่ะ เขาจะคิดแบบนี้เพราะเขาอาจจะเจอเรื่องปัญหาทางด้านเรื่องความรักมาเนาะ คนที่เจอความรักอะ มันไม่ใช่เรื่องผิดนะที่เขาจะไม่บอกรักใครหรือไม่แสดงความรักกับใคร นั่นคือเขาเซฟการใช้ชีวิตของเขา หรือถ้าเขาไม่เจ้าชู้ ก็ถือว่าโอเคสำหรับเราแล้ว เราอะอาจจะเจอคนเจ้าชู้กินเหล้าสูบบุหรี่หรืออะไรก็ตาม แต่คนนี้เขาอาจจะเหมือนแบบเซฟตัวเอง เพราะเขาก็เจอเรื่องราวไหม ทางด้านเรื่องความรักมา เขาก็ไม่อยากที่จะทำให้ใครมาผิดหวังกับเขาอีกแล้ว แล้วเขาก็เคยเลือกคนมา แต่ความรักของเขามันไม่ได้พัฒนาขึ้นหรือมันไม่ได้มีความสุขอะ เขาก็อยากจะเจอคนที่มันเรียวๆ ธรรมชาติ ไม่ต้องปรุงแต่งเยอะ นั่นก็คือคุณอะ มันเข้าในช่วงจังหวะที่มันพอดีอะ แล้วมันเป็นช่วงจังหวะที่มันเป็นแบบทั้งคุณและเขาก็มีอะไรที่มันสัมผัสถึงกันได้ เนี่ยคือความรักของคุณ The Sun กับเขา เขามองคุณเป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากๆ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ทางด้านเรื่องความรัก เขาก็ไม่เคยคิดนะว่าตัวเขาอะจะรักใครได้อีกครั้งหนึ่ง หรืออยากจะบอกรักใครได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะเขาเคยผิดหวังอะ เขาก็รู้สึกว่าความรักมันทำร้ายเขา หรือความรักมันแย่มากๆอะ มันเป็นความทรงจำที่มันไม่ดี ก็คล้ายๆกับคุณแหละค่ะ แต่ครั้งนี้มันเป็นครั้งที่พิเศษสำหรับชีวิตเขามากๆเลย เขารู้สึกแบบ ว้าว รู้สึกดีจังเลยเนาะ รู้สึกแบบทุกๆอย่างที่มันเจอหรือทุกๆอย่างที่มันเป็นน่ะ มันค่อยๆสมบูรณ์แบบ มันค่อยๆพัฒนาหรือมันค่อยๆดีมากขึ้น วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ ที่เขาอยากจะบอกรักคุณ เพราะคุณเป็นคนที่อยู่ในใจเขามาเนิ่นนานแสนนาน คือเขาไม่เคยจะละสายตาหรือจะละใจจากคุณได้เลย เขาไม่เคยที่จะหยุดรักหรือหยุดสัมผัสถึงตรงนี้ได้เลย เพราะคุณเป็นคนดีที่สุดที่เขาเจอมา ขอบคุณทุกอย่างที่ยังอยู่เคียงข้างเขาหรือยังเดินจับมือไปกับด้วยกับเขาหรือว่ายังรอเขาอยู่อะ ถึงแม้เขาจะไม่น่ารักหรืออาจจะดื้อๆกับคุณบ้าง หรือพูดจาอะไรที่มันแบบคุณรับไม่ได้ในบางส่วนที่เขาเป็น แต่เขารู้แน่แท้ว่าไอ้สิ่งที่คุณพูดหรือสิ่งที่คุณแสดงออกมาน่ะ นั่นคือความรักที่มีให้เขานะ คุณอดทนต่อสู้ไปกับเขา คุณเหมือนแบบพยายามที่จะทำให้เขาเป็นคนดีหรือปรับปรุงตัวให้ได้ เขาขอบคุณมากๆเลย ความรักที่เขามอบให้เขาจะมอบให้คุณคนเดียว แล้วเขาก็รอคุณตอบกลับพลังงานนี้ แรนดอมนี้เขาฝากส่งถึงคุณ เขาอยากให้คุณเห็น แล้ววันนี้คุณก็เห็นแหละ และเขาจะมาเจอคุณในเร็วๆนี้ เขาอยากให้คุณสัมผัสถึงความรักที่เขามอบให้คุณได้ เขาอาจจะอยู่แดนไกลไม่ได้มีเวลาให้คุณ แต่ให้รู้ไว้เลยว่าใจเขาไม่เคยไปไหนจากคุณเลย มันจะมีวันหนึ่งแหละ หรือเร็วๆนี้แหละที่เขาจะมาเซอร์ไพรส์คุณ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่เข้ามาดู ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย พลังงานนี้ตรงกับคุณนะคะ เชื่อว่าคนที่ฟังจะต้องยิ้ม และมีความสุขค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ มากๆนะ ขอให้ทุกท่านโชคดี แล้วก็เจอสิ่งดีๆ แล้วเจอความรักดีๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ